สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านกันด้วยครับ อยู่ต้องคิวแสนดีครับ จะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งครับ สวัสดีครับชาวรถเกี่ยวทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้จะมา อู่ต่อเลินพระนาตักหน่อยครับ นี่ เป่าเครื่องก็ตามแล้วครับเป่าเครื่อง แต่น็อตเรียบร้อยครับ ตุ๊กตาก็ตามใหม่ครับตุ๊กตาเตื้อมใหม่ทั้งหมดครับตุ๊กตา ตัวตุ๊กตาเตื้อมใหม่ทั้งหมดเลยครับ จะเป็นลูกปืนครับลูกปืนเครื่อง นี่ลูกปืนไต่แล้วครับลูกปืนไต่เรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นตัวตุ๊กตาครับต่ออันเลยครับ นี่เป็นหม้อกรอง หม้อกรองน้ำมันครับ ทางล่างก็มีเหมือนกันครับทางล่าง ก็ไต่หม้อกรองเหมือนกันครับ หม้อกรองน้ำมันตัวเดินครับ น้ำมันเครื่อง เป็นมอเตอร์ครับ นี่ใส่แล้วครับ บอลเล่ครับบอลเล่ตายเครื่องครับ บอลเล่ตายเครื่อง ไว้ไต่ไต่ปานครับไว้ไต่ไต่ปาน ไต่ปานไต่ได้20เส้นครับ20เส้น20อันครับไต่ได้20อัน นี่เป็น เป่าตายเครื่องครับ เป่าเครื่อง แจ๋วเลยครับ นี่ไต่น็อตเรียบร้อยครับท่านผู้ชม น็อตขันเรียบร้อยแล้วครับน็อต อีกไม่นานครับก็ได้เดินนะครับคันนี้อีกไม่นาน ก็ได้จวดแล้ว อีกเหลือไม่เยอะครับเหลือนิดเดียวครับ นี่ครับไต่ลูกปืนเรียบร้อยครับ ตุ๊กตาก็ตามเรียบร้อยครับตุ๊กตา ต่ออันเลยครับตามเรียบร้อยครับ ตุ๊กตาก็เตื้อมไม้ครับตุ๊กตาเตื้อมไม้ แจ่มเลยครับ เนี่ยตัวนี้ แบบอันใหม่แล้วอันใหม่เลย อันใหม่ต่ออันเลยครับอันใหม่ตรงคู่เลย น็อตก็อันใหม่ครับน็อตอันใหม่เอี่ยมเลยน็อต ลูกปืนก็ใหม่ครับลูกปืนเพิ่งซื้อมาใหม่ครับ ต่ออันเลยครับต้องซื้อมาใหม่ต่ออันเลยครับ ปั๊มครับปั๊มแฝดครับปั๊มแฝด ปั๊ม21ครับ ปั๊มแฝดครับ แจ๋วเลยครับ เตี้ยมเนียนมากเลยครับนี่ เนียนจัดครับเนียนจัด ตรงล่างครับ นี่ตรงล่างก็ ไม่สูงเท่าไหร่ครับพอได้อยู่ครับตรงล่าง ต่ำครับอันนี้ตรงล่างต่ำ บางโคนก็ไต่ได้อยู่ครับบางโคน ไต่ได้อยู่ ไต่น็อตเรียบร้อยครับ มือผมก็ตัดนิดหน่อยครับไม่ได้ตอนครับ ตัดนิดหน่อยไม่ได้ตอน นี่น็อต ไต่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเลยครับ เพลาเครื่อง อันนี้ก็ไต่ใหม่ครับไต่ใหม่ ไต่ปานเข้าใหม่ครับไต่ปานใหม่เอี่ยมนะครับ ลูกวัวครับลูกวัว ไต่ปานครับไต่ปานตู้ไต่ปาน โตเกียว ไต่ปานอุ้ม ไต่ปานเครื่องครับ ไต่ปานเครื่องก็ยังไม่ไต่ครับไต่ปานเครื่องไต่ที่หลังครับ อันนี้ตำตัวตุ๊กตาตำ เปาเครื่องติดแล้วครับ เหลือแต่ไต่ปานครับไต่ปานยังไม่ไต่ ไว้ไต่ที่หลัง ต้องเดินระบบเรียบร้อยก่อนครับ ระบบให้เรียบร้อยก่อน สายพานไม่ใหญ่ครับสายพานนิดเดียวครับ สายพานพอดีเลยครับ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปครับสายพาน พอประมาณครับ ท่อใหญ่มากครับท่อ นี่ท่อเลสครับเลสทั้งคันครับ นี่จะพาไปดูคันนี้ครับ คันตักพัฒนาครับ นี่ตักพัฒนา จอดอยู่ในอู่เลยครับ ตักพัฒนาปีหน้าจะตำตรงล่างใหม่ครับปีหน้า คันนี้ก็ตำตรงล่างใหม่ทั้งหมดเลยครับ ทั้งสองข้างเลยครับ นี่ตำตรงล่างสองข้างเลยครับสองข้างใหม่เลย จะเปลี่ยนโต้ใหม่ด้วยครับเปลี่ยนใบแตกใหม่ด้วย ปีหน้าจะตำตรงล่างใหม่ครับตำตรงล่างตัวเดิน ของตักพัฒนาใหม่ครับ นี่ครับ ตำใหม่ตรงข้างเลยครับ วันนี้ยังไม่ได้ตำไอ้ตักพัฒนาครับตำตัวนู้นให้เสร็จก่อนครับให้เดินได้ก่อนตัวใหม่ครับอันใหม่ครับ ตัวนู้นเป็นไอ้รถเกี่ยวน้องใหม่ครับน้องใหม่ ทำคันนั้นให้ติดก่อนให้เดินได้ก่อนครับ ตำไอ้ตักพัฒนาที่หลังครับ สายพานแน่นปักเลยครับสายพาน ใช้ได้ครับ นี่ต่อยกคอครับ เกี่ยวครับนุกขอลูกค้าครับรอลูกค้า ไว้เกี่ยวนาปังครับ ไปแล้วปลอดไลท์ก็ทำให้แล้วครับก่อนลูกค้า เกี่ยวแล้วครับ คันนี้ปากตามเม็ด 50ครับคันนี้ ปากตามเม็ด50ไฟสปอตไลท์ก็เท่เลยครับแจ่มครับแจ่ม ปั๊มครับปั๊มตัวเดิน ปั๊มตัวเดินก็มีข้างเดียวครับไม่เหมือน ไตเลินครับไตเลินมีสองข้างครับปั๊ม ตักประนามมีข้างเดียว ต่อเลินประนามมีสองข้างครับ ไม่เหมือนกันครับ นี่เป็นไอ้ตักพัฒนาเกี่ยวดีเหมือนกันครับคันนี้ ปีหน้าจะเปลี่ยนตรงล่างใหม่ตรงข้างเลยครับ ตังลมโคตรใหญ่ครับตังลม นี่ตังลมโคตรใหญ่เลยครับ เจ๋วไหมครับ ไต่ปานแดงปากเลยครับไต่ปานตู้ นี่ เจ๋วเลยครับ นี่ของลูกค้าตามติดอร่อยครับ เหลือนิดหน่อยครับของลูกค้าเหลือนิดหน่อย เดี๋ยวได้จวดแล้วครับของลูกค้า ไว้เกี่ยวนาปังครับกันนี้ ไต่ปานก็ไต่เรียบร้อยครับไต่ปาน ไต่เรียบร้อย ไปดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะสวัสดีครับ ตังน้ำมันก็เลทครับตังน้ำมันเลท ตะกันครับคันนี้ แจ๋วเลยครับ ไปดูคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคิวแสนดีครับ ไปดูคลิปหน้าครับสวัสดีครับ